มาดูทีมปารีสเนี่ยมาเทียบค่าเหนื่อยเลย
อ่ะมา
มา
ก็หลังจากที่เมสซี่มาเนี่ยเมสซี่เซ็นสัญญา 2 ปีพร้อมออปชั่นเพิ่ม
ครับ
1 ปี
ครับ
สวมเสื้อหมายเลข 30
ก็พลิกโผพอสมควร
พลิกโผพอสมควรเพราะว่าเบอร์ 10 มีคนอยู่แล้ว
ใครใส่
เนย์มาร์
ก็ต้องยอมเขา
ต้องยอมเขาเพราะเขามาก่อนนะครับผมเมสซี่สวมหมายเลข 30แล้วก็ได้ค่าเหนื่อยเนี่ยสูงสุดถึง
ใช่ ไม่โกรธหรอกเมสซี่ไม่โกรธ
650,000 ปอนด์
อันนี้คือมากที่สุดในทีม
ต่อสัปดาห์มากที่สุดในทีม
มากที่สุดในทีม
สถิติเดิมเนี่ยเป็นของเนย์มาร์
ครับ
490,000 ปอนด์
งอนไหมงอนไหม
ไม่งอนไม่ได้ไปงอนอะไรได้
<laughs> ชื่อเสียงมันต่างกัน
โถชื่อเสียงมันต่างกัน
ชื่อเสียงมันต่างกันนะเนย์ม่าร์ต้องเข้าใจนะ
คือที่ปารีสกล้าให้ขนาดเนี้ยผมมองเลยเพราะว่า
ไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหา
ต้องให้ผมบอกงี้ดีกว่าว่าถ้าคุณให้เมสซี่300,000แล้วให้เนย์มาร์400,000อันนี้มีปัญหาแน่นอน
ต้องให้ อันนี้เป็นปัญหาแน่นอน
แต่ถ้าคุณให้อย่างเงี้ยไม่มีปัญหา
ให้เท่ากันยังมีปัญหาเลยอ่ะ
ใช่ให้เท่ากันจะมีปัญหาเลย
ใช่ไหม